นะครับ นี่คือเมนูอาหารนะครับ นี่มาที่ร้านเดิมนะครับ ร้านป้าดีรสเด็ดบ้านโป่งนะครับ
วันนี้ อันนี้ตำ
ตำอะไร ตำทะเล
ทะเลแบบสุก
ขนมจีน มีกุ้ง อันนี้อ่ะ
ปูปลาร้าหมูยอ
ปูปลาร้าหมูยอนี่นะครับ
ก็ Fish and Chips
Fish and Chips นะครับ โอเค
แล้วต้องกินได้เลยใช่ไหมคะ
อ่ะ เข้ารายการสิ
ยังไม่มาเลย กิน
อ่ะ ลองรอนุ้ยอีกคนหนึ่ง ยังไม่มานะครับ อ่ะ สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ รายการในช่วงนี้นะครับ มาพบกับรายการหิวข้าวนะครับ ใครอยากก็กินเนาะ นะครับ วันนี้มานะครับ มีพรีเซนเตอร์นะครับ มา
ไม่ใช่
เขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าผู้นำเดินรายการนะครับ ในการกินนะครับ ก็คือตัวเล็กเนาะ นะฮะ อันนี้พี่หนานนะครับ อันเต <laughs> อันเต ช่วงนี้ท้องเสียนะครับ แต่ส้มตำนี้ก็เลยขอ ยังอยู่ในช่วงของซอฟต์ๆ ก่อนนะครับ อาจจะได้กินเฉพาะบางอย่างนะฮะ เพราะช่วงนี้ต้องรักษาสุขภาพตัวเองนะฮะ อันนี้ก็มาแล้วครับ จัดไปเนาะ รำอร่อยแน่นอนนะ ดูจากการกินนะครับ น่าจะพากย์ มีคนพากย์ไปด้วย ย่า
อุ้ย ปลาสุภาพ เออ ปลาสุภาพ
คืออะไรปลาสุภาพ
ปลาคะ <laughs> ต้องปลาคะ
เขาไม่เล่นด้วย เอาได้ยังเนี่ย จะกินแล้วนะ
เลย
รอนุ้ยไม่มาแล้วนะ
ค่ะ
นี่ข้าวเหนียวครับ นี่ข้าวเหนียวนะครับ ไม่นานจะกินไก่ทอด นี่นะครับ
ตำปลา
อ่ะ
อื้อหือ ร้อนทั้งก่อนเลย
อร่อยเหรอ ลำเหรอ
ร้อน
หืม
ร้อน
ร้อนมากเลยเหรอ
เธอบอกชอบกินร้อนๆ เหมือนจะกินอะไรร้อน
มันก็มีน้ำแกงอยู่ ร้อนๆ อย่างเงี้ย
ๆ เนี่ย ลวกปากแน่นอน 15 นาทีนานจัง ยังไม่มาเลย เรารอแขกรับเชิญ ใช่ไหม
อืม
แขกที่เชิญหรือว่า เขาเรียกแขกรับเชิญหรือว่าอะไรอะ
แขกรับเชิญ
เราเชิญมาหลายรอบแล้วนะ
อือฮึ
ติดหวานไหม วันนี้ลูกค้าเขาเยอะเนาะ
วันนี้เจ้าหน้าที่เทศบาลมากิน มันก็เลยเยอะหน่อย
กุ้ง กินกุ้ง
ครับผม มาเพิ่มอีกสองปีกนะครับ โอ้ นี่ครับ น้องเล็ก ครับ
กุ้งค่ะ กุ้งลวก อร่อย ติดหวาน
น้ำจิ้ม
เออ กินปลาฟรีอร่อยนะ
นะฮะ กินแต่ไก่ สงสารตัวเองมาก
ปลาของเรา
สงสารตัวเองมาก
ทำไมอ่ะ กินไม่ได้
กินไม่ได้เลย
เนี่ยก็กินปลาได้อ่ะ
นี่คือ นี่ครับ
โอ้ย อร่อย
อร่อยไหม
ปลาหมึกค่ะ ไม่มาเลยอ่ะ เนี่ย ช้าจังเลย แขกรับเชิญไม่มา
อร่อยมากครับ
เผ็ดครับทุกคน อ๋อเป่า
ว่าไปนั่นแหละ
เมื่อกี้กินอันนี้มันร้อนไง เป่าเฉย อืม
กินสลัดปลาหน่อยสิครับ ไม่ถามนุ้ยต่อเหรอ
อืม
นุ้ยจะกินวันนี้มากินพรุ่งนี้
ทำไมเหรอ
ถามอ่ะ
ไก่ทอดเขาก็อร่อยเนาะ
อือฮึ
ไก่ทอดอร่อย
อืม ป้า
ปลาทอดอร่อยไหม
สุดยอดมากเลย รสชาติแปลก
อืม ไก่ทอดร้อนๆเลย
ๆอร่อยไหม
I love chicken
เอาน่องไหม
ไม่เอา ถ้าเป็นไก่นะชอบส่วนปีกที่สุด มันอร่อยดี ถ้าเป็นปลาชอบส่วนหาง แต่
อือฮึ มา
กินหัวมันยาก แต่บางครั้งหัวมันก็อร่อยนะ
หัวอร่อยกว่า
แล้วสรุปว่าปลามันกินปลาแล้วฉลาดจริงหรือเปล่า
ไม่รู้อืม
แล้วถ้ากินปลาแล้วฉลาด ปลามันจะยอมให้เราจับ
อืม ก็นั่นน่ะสิ ใช่
แล้วที่บอกว่า ไม่กินสัตว์ใหญ่ หมูนี่ตัวเล็กเล็กเลยเนาะ
อืม
<laughs> ใช่ไหม
ใช่ ไม่ยากหรอกน้ำปลา
อืม น้ำปลาแท้ตราหอยหลอด
อุ้ย ไม่เยอะวะ
พอแล้วอย่ากินเค็มเยอะ กินเค็มเยอะจะ ท้องเสียเขาไม่ให้กินเค็มนะ
อ้าว เหรอ
เขาให้กินแต่ข้าวไก่เขาก็ไม่ให้กิน
อ๋อ เนาะ เอามาเนี่ย เนี่ย
รอแขกรับเชิญ น่าจะมาแล้ว ไม่ใช่ ซื้อหวยไม่ถูก โอ้ ปูตัวใหญ่ๆ เลย ที่เขาเรียกปูอะไรอ่ะ ปูม้าเหรอ
ปูอลาสก้า
ปูตัวใหญ่ๆ
ปูม้า
เฮ้ย โอเค เดี๋ยวให้ดูค่ะ
อือฮึ กินไปเลย ไปกินเลย
เนื้อปูเยอะมาก
เพราะพี่จะปรับความเร็วในการกิน ไม่ให้มันยาวเกินไป
ช่วยๆ หน่อย
อ่ะ ไม่ทันละ โอ้โห
พอไหม เอาอีกไหม
อื้อหือ นะครับ ยังไง อร่อยไหม
เราโทรหาแขกรับเชิญกันเลยค่ะ เปิดพัดลม
น่ะ
มีรีโมทอยู่
ไม่มี
โทรหานุ้ยไหม
เนี่ย ตั้งกล้องก่อน
ไม่ไหวแล้วนะ กินปลาค่ะ
โอเค เมนูวันนี้นี่คือกินแล้วก็ต้องไล่แมงวันอ่ะ
กินแล้วอิ่ม อิ่มไปอีกนาน ไม่ถามถึงแล้ว
อะไร ข้างทำไม
อิ่มแล้ว
ไม่ได้ ต้องกินให้หมด
ทำไมคนที่เขากินเยอะๆ เขากินได้วะ ทำไมเรากินไม่ได้ เฮ้ย เฮ้ย เราลาให้ตำรวจ แล้วบอกเหมือนกัน
อะไร
เราไม่โทรตามมันมาแน่เลยอะ
นี่ไง
มาขับเลยไปทำไม ดูไข่เขาเถอะเนื้อ เขาเรียกว่าอะไร มาสายหรือมาอะไรนะ
อะไร
อย่างนี้เขาไม่ได้เรียกว่ามาสาย เขาเรียกว่ามาช้า ช้ามาก เจ้าแม่ชุดนี้ เจ้าแม่ชุดแดง
ช่วยกันกินให้หมดเลยนะจ๊ะ ช่วยกันกินให้หมดเลยเนาะ
กุมขมับเลย
มา นี่ นุ้ย มึงมองพี่นี่ รู้ไหม ช้าไปตั้ง 30 นาทีเลยล่ะ
เวอร์ จริง
จริงอะ ช้ามาก
จริงๆ
นั่ง
มันก็สั่งให้เรียบร้อย มันบอก
มันบอกว่า
นี่เขาสั่งให้
พี่น้ำส้มเปิ้นโทรหา บอก มึงล้างจาน 20 นาที มึงล้าง 20 นาที อีก 40 นาทีมึงทำอะไร
ไม่ ไม่ ฝนตกบนมุ่นน่ะ
โอเค เอาจัดเลยครับ จัดเลย อย่ารอ
เออ อันนี้ถ่ายยัง ออกแล้วไหมเนาะ
เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้กินกันหมดแล้ว
เรียกว่าถ่ายตอนกินนี่แบบสว่างปามด้วย อื้อหือ
เอาเลย เอาเลย กินเลย เอาเลย กินเลย ตอนนี้
ตั้งกล้องข้างแล้วเนาะ
เอาไว้กันเตือน
ตัดออก ตัดออกเลยอะ
ตั้งไว้ตลอด เพราะว่าไอ้กินได้แต่อี้ไง เอ้า กับพ่อมแล้ว
สั่งพี่เลี้ยงอย่างที่แกกินไม่ได้ไม่รู้
วันนี้เขากินไม่ได้เลย
เอากินได้สักอย่างอะ
เอ้า ทำไมอะ
ท้องเสีย
กินสองคน
ดูกูสั่งส้มตำสองอัน
เออ กูก็ต้องงงว่า เอาอันนี้มันสั่งมาอย่างเงี้ย ไอ้บอกกิน
นี่กินอะไรทอด
จริงๆ แพ้มันกุ้งหรือแพ้กุ้ง
แพ้กุ้งเลย
แพ้ทั้งตัวเลย
ทั้งตัวเลย
คนชื่อกุ้งอย่ามาใกล้นะ
เจ๊กุ้งไง ทำงานด้วย
เจ๊กุ้ง เจ๊กุ้งเหรอ
ว่าจะฝากอันนั้นไปให้เจ๊บอกดู พอดีข้าวมันแข็งนะ ฉันเอาน้ำซุปใส่มันจะเหมือนข้าวต้ม
อย่าเลย
ข้าวมันไก่
อย่า
ก็เลยเอามาแล้วเนาะ
เขาน่าจะกินดีกว่าสิ่งที่มึงจะให้เขา
มากับไอ้บูมันแก
อีหยังวะ
แล้ววันนี้คนเต็มกันเลยอะ ว่า อ้าว หลายฮาแล้ว มีไหนไว้แล้ว
คนเยอะนะ วันนี้คนเยอะ
เยอะมาก ตอนนั้นเสร็จไป ตอนนั้นเสร็จไป มึงก็ยังไม่มา
นี่
จนโต๊ะใหม่มา แล้วโต๊ะใหม่ก็มาอีก มึงก็ยังไม่มาอีก
ฝนตกไง บอกให้แกฝนตกนะ อุตส่าห์ฟังบ้านแล้วไปห่อน้ำมา ไปแบบว่าได้กิน
โอ้
เกินไป
จำมา ไม่จำได้ตอนตัวมาครั้งแรกอะ
โอ้โห ไม่กินละ
นี่แบบลงบ้านนะ
ทำมันก็
เขาก็บอกว่า เอา เอา กับข้าวมานี่เนาะ
หนูเนี่ย
ก็ฟังมึงหันมึงเนี่ย แล้วก็เข้าล่างไว้ให้
อยู่บ้านยังไปร้านอาหารด้วย
มันไปไม่ได้ เดือนหนึ่งก่อน เดี๋ยววันที่ 10 เนี่ยต้องไปส่งไป
กินเผ็ดก็ไม่ได้ แต่ว่า
เออ ได้เอาข้าวมันไก่ใส่น้ำซุปมาให้น่ะ
ก็นั่นแหละ เหมาะกับแฟนมึงละ รอมึงจนกูกินอิ่มแล้วอะ อยากสวดแล้ว
แล้วไปไหนมาวันนี้อะ
ไปซื้อของเข้าร้านมา ขึ้นมา 500
ขึ้นมา 500
เติมปุ๊บ
พุทเติมไป 30 กว่าบาท
อย่าทุ่มเยอะ อย่าทุ่มเยอะ
เดี๋ยวเขาก็ให้คืน
โชคดีเมย์มานั่งกลางบ้านแล้ว
มีคนเยอะไง แต่ไปนั่งมืดๆ ก็แค่นี้ก็ดำแล้ว ก็ไม่เห็น
อือฮึ เรียบร้อย
อิ่มก่อนนะพี่กัน
อิ่มเฉพาะเบื้องต้นครับ แล้วก็กินก๋วยเตี๋ยวต่อ
ไปนั่งหัวเด้อ บอกไปกินมาไวอ่ะ
เอาจัดการไม่ใช่
โอ้ย ดูหน้าตอนนี้
เออ หน้ามึงแบบเหมือนจะนอนแล้วอะ แล้วสั่งอย่างไว้เยอะกว่าพี่การกินแล้วพี่บอกจะไปสั่งอย่างนั่งสั่ง
รอมึงนะ พอกูสั่งเสร็จ ที่ร้านบอกว่า นุ้ยบอกว่าไม่ต้อง นุ้ยบอกว่านุ้ยกินข้าวมาแล้ว แล้วก็มาบอกกู กูติ๊กไปเรียบร้อย
นี่อะไร นี่ โอเค มาเลย โอเค
หน้ามันจะรับ
เดี๋ยวมาขานนะครับ จริงๆ
มัน
โอ้ มันเป็นหยัง มันต้องอาย
มีแต่หน้ากู
ผู้ชมเปิ้นต้องการอยากจะเห็นทุกคน โอเคครับ วันนี้นะครับ จบรายการก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไปกินก่อนนะครับ
ไปก่อน
ไปแล้วครับ โอเค ลำแล้วนะครับ ครับผม อย่าลืมนะครับ ถูกใจ กดไลก์ กดซับสไครบ์ แล้วก็กดแชร์ สั่นกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ โอเคครับ ครับผมครับ สวัสดีครับ บายบายเลย